สวัสดีค่ะ วันนี้ knowledge land ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ สาม วิธีที่พอเราทำปุ๊บนะคะ การปวดท้องประจำเดือนที่ผู้หญิงหลายๆคนจะต้องทนจะหายไปโดยทันทีเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้สามารถใช้ได้จริงนะคะ สำหรับอย่างแรกก็คือให้เรานอนลงค่ะ แล้วก็นอนหงายนะคะ หลังจากนั้นให้นำขาของเราทั้งสองขาขึ้นมาทำในลักษณะที่ให้เข่าสองเข่าชนกันค่ะ แล้วก็ให้แนบทั้งสองขาเนี่ยชิดกันนะคะ หลังจากนั้นเวลาที่ค่อยๆนำขาแยกออกจากกันแล้วลงไปกับพื้น อย่าให้ลงพื้นค่ะ นำหมอนมาสองใบนะคะ แล้วก็ประคองไว้ทั้งสองข้างเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ดันเข่าตัวเองลงไปถึงหมอนนะคะ แล้วก็ให้ทิ้งท่านี้กลับขึ้นมาทำวนซ้ำไปเรื่อยๆประมาณ สองถึงห้า นาทีค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงที่วัยยังน้อยอยู่ แป๊บเดียวก็จะเห็นผลเลยนะคะ แต่ถ้าอายุมากขึ้นมาหน่อย ก็จะอาจจะใช้เวลามากกว่านี้นิดนึงค่ะ หลังจากนั้นวิธีที่สอง ให้เรานั่งมานะคะ แล้วก็นั่งหลังตรงเลยค่ะ หลังจากนั้นให้เปิดคอเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วโรยแป้งเข้าไปนะคะ วิธีนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้คนอีกคนหนึ่งมาช่วยเหลือ ซึ่งก็จะต้องเอานิ้วโป้งสองนิ้วนะคะ ลูดจากด้านบนของคอไปด้านล่างของคอค่ะ ทำแบบนี้กับทั้งสองข้างเลยนะคะ วิธีการก็คือเอานิ้วโป้งของเรานะคะ เอาด้านขวากดจากด้านบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ด้านซ้ายกดจากข้างบนลงมาข้างล่าง ซึ่งการที่ด้านขวากดรอบหนึ่ง ซ้ายกดรอบหนึ่ง รวมกันจะนับเป็นหนึ่งรอบค่ะ ให้ทำแบบนี้ หกสิบ รอบต่อคอด้านฝั่งหนึ่ง และอีก หกสิบ รอบในคออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะไปช่วยคลายกล้ามเนื้อได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ แค่ทำวิธีการเดิมเลยนะคะ แต่ว่าแค่ใช้นิ้วโป้งด้านเดียวของเราค่ะ สมมติกำลังทำคอด้านขวาก็ใช้มือด้านขวานะคะ ทำวิธีการเดียวก็คือเอานิ้วโป้งกดจากด้านบนลงมาด้านล่าง แต่แค่ว่าเราจะทำเป็น เจ็ดสิบ รอบต่อด้านค่ะ ด้านขวา เจ็ดสิบ รอบ แล้วก็ด้านซ้ายอีก เจ็ดสิบ รอบค่ะ ซึ่งต่อมานะคะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งของเราคือวิธีที่สามค่ะ สำหรับวิธีนี้เราจะต้องซื้อมาค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเกลือ แต่ไม่ใช่เกลือปกติทั่วไปนะคะ จะต้องเป็นเกลือที่มาจากทะเลเท่านั้นเลยค่ะ ซึ่งอาจจะไปซื้อตามร้านค้าหรือว่าสั่งออนไลน์มาก็ได้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ย เราจะเอาเกลือมาผสมกับน้ำค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำนั้นนะคะ มาอาบน้ำตัวเราเองค่ะ แต่เวลาเราอาบเนี่ย เราจะไม่ให้โดนขึ้นคอไปนะคะ ก็คือไม่ให้โดนหน้าค่ะ อาบจากด้านคอลงมา อาบทั้งตัวเลยค่ะ แล้วแค่นั้นมันก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อของคุณ แล้วก็ทำให้การปวดประจำเดือนเนี่ย หายไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แต่ว่าน้ำที่เราใช้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ จะไม่ใช่น้ำที่เป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง เราจะใช้น้ำอุ่นเท่านั้นค่ะ เอาไปผสมกับเกลือมหาสมุทร แล้วหลังจากนั้นก็นำมาอาบได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe พร้อมกับแชร์ให้เพื่อนสาวๆของคุณที่อาจจะเจอปัญหาการปวดท้องประจำเดือนค่ะ ขอบคุณค่ะ